สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ Zaina อีกแล้วใน Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ กับ Zaina ผ้าพร้อม วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะ Zaina ตั้งใจทำให้เพื่อนๆดูเลย เกี่ยวกับประโยชน์ของกาแฟดำนะคะ ซึ่ง Zaina เคยทำมาก่อนแล้ว แล้ว Zaina ก็ลบไปเนื่องจากว่ามันเป็นแนวตั้ง ทีนี้ Zaina อยากจะทำเป็นแนวนอนให้หมดเลย ก็เลยต้องทยอยกลับมาทำใหม่นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ สามารถที่จะติดตาม Zaina ได้เลยนะ กดกระดิ่งกด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าใครนะคะมีปุ่มคำว่าเขียนว่าติดตามก็กดคำว่าติดตามนะคะ แล้วก็กดตัวกระดิ่งที่มันมีตัวสั่นนะ มันจะมีอยู่สามตัวใช่ไหมก็อ่ะสองตัวหรือสามตัวจะไม่ได้ละ <laughs> ให้เอากระดิ่งที่สั่น แต่ถ้าใครเขียนคำว่า subscribe ก็กดไปที่ subscribe นะคะเพื่อนๆ โอเค เรามาเข้าประเด็นกันเลยนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของกาแฟดำ Zaina ขออนุญาตอ่านนะคะ เป็นฟอร์มเป็นของกระปุก ดอท คอม นะคะ เข้าไปในฟอรัมของ Cooking นะ cooking ดอท กระปุก ดอท คอม นะคะ อันนี้ Zaina หามา อันนี้คือแบบว่ารวบรัดที่สุดแล้วนะคะ ภายในเวลาไม่กี่นาที ประโยชน์ของกาแฟดำนะคะ เพราะกาแฟดำมีความเข้มนะคะ และค่อนข้างอมขมเปรี้ยว จึงทำให้บางท่านนะคะไม่โปรดปรานสักเท่าไหร่ แม้แต่คอกาแฟเองก็ยังยอมแพ้ ส่วนคนที่รักสุขภาพขึ้นมาหน่อยก็จะนิยมดื่มมากกว่า จะดื่มมากกว่ากาแฟชนิดอื่น เพราะนอกจากจะมีประโยชน์แอบแฝงอยู่มากมาย การดื่มกาแฟดำยังได้ลิ้มรสกาแฟแบบเน้นๆ พร้อมด้วยกลิ่นหอมที่ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็อยากรู้จักกาแฟดำกันหรือยัง ถ้าอยากรู้แล้ว Zaina จะพาไปดูประโยชน์นะคะ หนึ่งค่ะ ช่วยปลุกความตื่นตัวนะคะ แล้วก็ลดความเครียดค่ะ เห็นไหมเวลาใครที่ต้องขับรถนานๆ หรือต้องทำอะไรแบบต้อง concentrate กับมันจะต้องดื่มกาแฟดำสังเกตไหมคะนะ มันช่วยได้นะคะ สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งและช่วยชะลอวัย อันนี้แบบว่าเอออะไรก็ตามที่ช่วยชะลอวัย Zaina ชอบเอามาออกนะ ต่อมาสามค่ะ กระตุ้นความจำเนื่องจากสมอง Zaina ไม่ค่อยจะดีนะคะ Zaina ก็ต้องดื่มนะ ข้อสี่ค่ะ ขับพิษสะสมในร่างกาย ลดอาการบวมน้ำและเพิ่ม เพิ่ม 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 การเผาผลาญไขมัน ลดน้ำหนักได้ เพื่อนเพื่อน Zaina ขอไล่ลงตรงนี้ได้ไหม เคยได้ยินมานะคะว่ากาแฟดำที่ดีท็อกลดอาการบวมน้ำได้ เพราะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงช่วยขับแบคทีเรียหรือสารพิษต่างๆ ในร่างกายออกมานั่นเอง และยังช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายได้ คนลดน้ำหนักจึงนิยมดื่มกันมากทีเดียว เพราะในกาแฟดำหนึ่งแก้วไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย หรือปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร จะให้พลังงาน ห้าถึงสิบ แคล ถึงแม้ว่าน้อยมาก หากต้องดื่มกาแฟดำอะไรเนี่ย ลดน้ำหนัก อ๋อ หากต้องดื่มกาแฟดำลดน้ำหนัก ควรดื่มหลังมื้ออาหารและก่อนออกกำลังกาย สามสิบ นาทีนะคะ จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นานด้วยนะคะ ข้อห้าค่ะ ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ข้อหก ลดอาการหอบหืด ข้อเจ็ด ลดความเสี่ยงโรคเกาต์ ข้อแปด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เก้า ลดความเสี่ยงความเป็นโรคพาร์กินสัน และข้อสิบนะคะ ดีต่อตับค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ ใครที่ยังดื่มกาแฟแล้วใส่นมเอยน้ำตาลเอยครีมเทียมเอยอันนี้คิดใหม่นะเพื่อนๆนะ โดยเฉพาะคนทำ ไอ เอฟ ห้ามนะคะ ดื่มกาแฟดำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยว Zaina จะส่งทุกคนไปที่ห้องครัวของ Zaina ค่ะ ว่าวันนี้ Zaina จะ drip กาแฟอะไรให้ทุกคนดูไปกันเลย สำหรับการดื่มกาแฟในตอนเช้าของ Zaina นะคะ Zaina ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะคือกาแฟ Amazon ค่ะ ซึ่งเป็น Amazon Signature นะคะ มีหลายรสหลายรสชาติมากเลย เดี๋ยว Zaina จะแปะลิงก์เอาไว้ที่หลังนะ Drip Coffee นะคะ Drip Fresh Coffee Anywhere Medium to Dark ค่ะ ก็คืออ่ามันจะค่อนข้างจะเริ่มเข้มจากปกติธรรมดาแล้วนะคะ กล่องหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าซองนะคะ ด้านหลังก็จะมีฮาลาลนะคะสำหรับมุสลิมนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการใช้ เดี๋ยว Zaina จะใช้ให้ดูหมดอายุปีพันสองร้อยยี่สิบสองนะคะ โอเค ได้นานอยู่เหมือนกัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เรามารีบแกะกันนะคะ แกะยากหน่อยนึงอ่ะ <laughs> อ่ะ พอแกะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าภาพมันเลื่อนๆหน่อยเพราะว่า Zaina ไม่ได้แต่งหน้า Zaina ก็เลยใช้เอฟเฟกต์ในการแต่งหน้านะคะ มันก็จะคือมันมันคือ ไม่ได้อะไรแต่อย่างใดค่ะ แกะออกมาอย่างนี้เลย อืม หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆนะ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะ เปิดฝาค่ะ เขาจะมีตัวซิปอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านบนเนาะ เราก็แกะออก ไม่ใช่ซิปแหละ มันเป็นตัวปัก แล้วเราก็หยิบมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะให้เกาะแก้วที่เรา นี่ เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้นะ ข้างในก็จะเป็นผงกาแฟนะคะ เป็นผงกาแฟนะ Zaina เตรียมน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆ drip นะคะ drip ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร เด็กๆ Zaina เคยนั่งสอนภาษาอังกฤษเด็กไง แล้วก็แบบ ก็จะถามอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ drip แปลว่าหยดนะคะ ก็ ให้เขา drip เองเนาะไปเรื่อยๆนะคะ Zaina ก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ เดี๋ยวจบจากนี้ค่อยไปฟังการอธิบายประโยชน์ของโกโก้กันนะคะ ไม่ใช่สิ กาแฟ <laughs> เห็นไหมพูดถูกๆเผือดๆ ตัวนี้จะค่อนข้างเข้ม ซึ่ง Zaina เคยซื้อมาของดอยปังขอนนะคะ จะขึ้นตรงนี้ ดอยปังขอนตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนเลยแหละ ซึ่งไม่ถูกปาก Zaina แต่อย่างใดนะคะ ถ้าเป็นกาแฟตัวนี้จะจะเข้มกว่านะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้มสะใจจนถึงแบบ Zaina แบบเออ แบบเข้มแบบเข้มเข้ม Zaina ชอบแบบเข้มเข้มมากๆนะคะ น้ำเขาจะค่อยๆ drip ลงไปนะคะ เราก็แค่ใส่กาแฟ เอ้ยใส่น้ำผ่านกาแฟแล้วก็กรองลงไปด้านล่าง น้ำก็จะเป็นกาแฟแล้ว จะเป็นลักษณะนี้ ปุ๊บ โอเคไหม นะ โอเค ได้แล้วล่ะนะคะ อ่ะ ยกขึ้น เห็นไหมคะ ยกขึ้นมา คือเนื่องจากน้ำมันร้อนอ่ะ เราบีบมันไม่ได้อ่ะ นิดเดียวก็พอแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็ได้กาแฟดำที่น่าดื่มมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องตัดวิดีโอของ Zaina นะคะ โอเค กลับมาแล้ว <laughs> แต่กาแฟอยู่ไหน กาแฟฉันอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ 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 หอมมาก ขอดื่มเลยนะ ตอนนี้เป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ทานหลังมื้ออาหารนะคะ จะได้ช่วยเผาผลาญพลังงานค่ะ สามารถเติมน้ำร้อนได้นะคะ อันนี้นะคะ มวลถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แต่ฉันน่าจะขึ้นปิ้ง ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย มันจะไม่มีความเอ่อไม่มีความข้น ไม่มีความแบบ ไม่มีเหมือน texture อะค่ะ แต่มันเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการ แล้วก็มันก็จะมีกลิ่น มีรสขม ไม่มีความเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ อืม โอเคเลยนะคะ โอเค ซึ่งชนะไม่ได้มาโฆษณา Amazon แต่อย่างใด แต่ฉันถือว่ามันจับต้องได้สำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟจริงๆนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนนะ เดี๋ยวมันมีหลาย มันมีหลาย หลาย หลาย เกี่ยว หลายเหมือนมาจากต่างที่อะค่ะ อย่างเช่น อันแรกนะคะ อันนี้จะเป็น original ที่ Zaina ทาน ส่วนอันเนี้ยก็คือดอยปางขอนนะคะ มาจากดอยปางขอน แล้วก็มีมาจากจังหวัดน่านนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เขาบอกว่ามันจะละมุนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งสามตัวที่ Zaina ไม่ได้ดื่มเนี่ย ก็คือ มันจะมีความละมุนนะคะ ขมน้อยนะคะ แต่ที่ Zaina love ที่สุดก็คือตัวแรกนะคะ ก็คือขม แต่ถ้าใครไม่ใช่นักดื่มกาแฟ แต่อยาก อยากเผาผลาญพลังงานอะไรในลักษณะเนี้ย ก็คือเลือกสามตัวนี้ได้เลยเพราะอ่อนมากๆนะคะ โอเค ก็ประโยชน์นะคะ Zaina ก็บอกไปแล้ว วิธีการทำ Zaina ก็บอกไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกในการหา drip ของ Amazon เพื่อนๆสามารถใช้ กาแฟจากพูดตรงๆเลยอย่างเช่นเนสกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าใช้ three in one นะ อันนั้นไม่ได้ผลนะคะ นอกจากคนที่ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ เท่านั้นนะคะ ถ้าทำ ไอ เอฟ คุณต้องใช้กาแฟดำเท่านั้นถึงจะช่วยเผาผลาญพลังงานของคุณได้ และความขมทำให้เราอิ่มนานนะคะ ถ้าคุณไปใส่ให้มันหวานซะเนี่ยแทนที่มันจะแบบว่าไม่อิ่มมันก็แบบว่าเพิ่มน้ำหนักให้เราด้วยเนาะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปในคลิปที่ ยี่สิบเก้า จะมาด้วยเรื่องอะไรนั้น ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่มาจนถึงจุดนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก subscribe อีกรอบนึงนะคะ กดติดตามนะ กด subscribe นะคะ เวลาบางท่านเนี่ยก็จะเขียนว่าติดตามเนาะ ให้กดคำว่าติดตาม แล้วก็จะมีกระดิ่งสามตัว Zaina แอบไปเปิดมาแล้ว มีกระดิ่งสามตัวก็คือหนึ่งเตือน สองไม่เตือนนะคะ แล้วก็สามเฉยๆ อืม เตือน ไม่เตือน เฉยๆ <laughs> นะคะ หรือถ้าใครขึ้นมาว่า subscribe นะคะ ก็กดไปที่ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไปเลยค่ะที่มันมีตัวกระดิ่งสั่นๆนะคะ โอเคนะ Zaina ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้มีคน follow follow Zaina เยอะๆ แล้ว Zaina จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยที่มาฟังกันนะ บ๊ายบายค่ะ